สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องของ Khaosuay Nicha นะคะ วันนี้เราก็จะมา react เอ็ม วี ของ เอ็กโซ ชื่อเพลงว่า Don't Fight the Feeling เนี่ยก็สายมากแล้วรีบไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง โอ๊ยตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก คาดหวังรอคอย ตั้งแต่รอ เหมือน Millennium Falcon เลยอะ มันมีความ Star Wars สูงมากๆอะ เหมือน Star Wars มากไม่ไหวอะชอบ
불빛의 모든 것이 드러났을 때
ดิโอหล่อมาก
외로운 서킷 위로 시작된 주행 모든 걸 잃어봐야 해. You must have made it. 그래야 진짜 리얼한 자유를 얻지. 댓글쯤은
ฉันยนหล่อมาก ตายแล้ว นี่หนูไข่ไปค่ะ โอ้พี่ซิวหล่อมาก
Don't fight the feeling.
ฮุกดีอ่ะ แบบมันดูฟังง่ายอ่ะ
No place, no town that we can go.
หล่อมาก
항상 why not 부딪혀봐. 지금 느낀 그게 정답이야.
โอ้ยจานแม็กจานแม็กจงเจริญค่ะ
매일 밤 죽어도 아침이면 숨쉬어. 누가 상상이나 해. 완고한 이성에 휘슬리면 안 돼. 광야 위를 질주해.
เออ ไปเลยพ่อ ไปพ่อ
Okay. 느낌대로 가던 대로.
เซลคุณหล่อจังเลยอ่ะ ผมดำดีมาก
The juice. Follow 나에게로 whoa. Baby I can be your healing.
จบจบอีหล่อมาก
The feeling. 삶에 단 한 번
พี่เล
진짜를 걸고 있어.
หล่อมากแม่
걸 알잖아. One in a million 나에게를 원했어. 그 순간 나는 빛났던 You and I. Don't fight the feeling. 본능대로 가. Don't fight the feeling.
ทำนองมันติดหูอ่ะ ดีดี แบบมันฟังง่าย
Don't fight the feeling, yeah.
จบอินหล่อมากไม่ไหว ดี
많은 밤 그냥 단순한 걸 원해. 새벽처럼 달려 겁 없이 저질러 지금 이 느낌 난 믿을 거야. Don't fight the feeling. Don't fight the feeling. 너를 멈추지도 마.
เฮ้ยเขาทำแบบเหมือนพี่อี้แบบมาเต้นด้วยอ่ะ ดีอ่ะ เนียน แบบ ซี จี ดีมากเลยอ่ะ ดีมาก มันมีความเป็น Star Wars อ่ะ อธิบายไม่ถูก มันมีความแบบอยู่บนยาน Millennium Falcon สูง เหมือนมาก เหมือนแบบอยู่ใน Star Wars เลยอ่ะ เหมือนมากๆอ่ะ แบบนี่ก็คืออิน Star Wars อยู่แล้ว ก็คืออินกว่าเดิม โอ้ยยังตื่นเต้นไม่หายเลย ก็ส่วนตัวเนี่ยเราชอบ เอ็ม วี นี้มากๆ เพราะว่าตัวเราเองอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้าแบบ Star Wars อยู่เหมือนกัน ตั้งแต่เห็นรูปแบบโปสเตอร์เปิดหรือแบบเห็นรูปเมมแต่ละคนเนี่ย เรารู้สึกว่า เอ็ม วี ครั้งเนี้ยมันมีความเป็นแบบ Star Wars สูงมากๆอ่ะ แล้วยิ่งโดยเฉพาะตอนดู เอ็ม วี อ่ะมันจะเห็นแบบยานอวกาศหรือแบบเห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในยานภายในยานอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบ Millennium Falcon อ่ะ คือถ้าใครแบบติ่ง Star Wars นี่รู้สึกว่าต้องชอบ เอ็ม วี นี้มากๆแน่ๆเลยอ่ะ ดีทุกฉากแล้วแบบโดยเฉพาะฉากที่แบบมีพี่อี้ออกมาเต้นด้วยอ่ะ ที่ใช้ ซี จี เหมือนแบบพี่อี้เต้นอยู่กับ เอ็กโซ Member คนอื่นๆด้วย รู้สึกว่ามันแบบมันสมจริงอ่ะ มันดูแบบเหมือนพี่อี้มาอยู่จริงๆ แล้วก็ชอบมากๆ ก็ตอนนี้เราสั่งอัลบั้ม เอ็กโซ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิป unbox แกะให้ดูว่าของข้างในเนี่ยได้อะไรบ้าง แล้วปกเดี่ยว member เนี่ยเราสั่งใครไปบ้าง ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย